ก็จะเป็นงานใช้สนามบินนะคะ ก็จะมีที่ส่งก็จะมีเสากั้นทางเดินแบบสแตนเลสแบบดึงกลับ ถ้าเกิน 40 ต้นเราก็มีบริการพิมพ์ให้นะคะ ก็ส่วนใหญ่สีที่ขายค่อนข้างเยอะจะเป็นสีฟ้ากับสีแดง นะคะ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วถ้าพอมีเวลาหน่อย ถ้าจะเอาสีเขียวหรือว่าสีเหลืองเราก็พอสั่งให้ได้ แต่ว่าของที่ on stock อยู่ส่วนใหญ่จะเป็นสีฟ้ากับสีแดงนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่ตัวนี้ก็จะใช้แล้วอีกแบบอีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นแบบห่วงโซ่ แต่ถ้าเกิดเช็คแล้วจริงๆเนี่ยพวกดึงกลับราคาจะถูกกว่า เพราะว่าราคามันจะต้นหนึ่งมันจะพร้อมสาย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นพวกห่วงมันจะแพงกว่า อีกตัวหนึ่งเราก็จะขายพวกกลุ่มกระบะเอ็กซเรย์ ความแข็งแรงจะเยอะมากนะคะ เพราะเราส่งที่สนามบินอยู่ แล้วก็จะมีถังขยะ ที่มีเป็นใสแล้วก็มีฝาปิดเห็นได้ทั่วไปในสนามบินนะคะ สอบถามเพิ่มเติมสามารถอีเมลหรือว่าโทรศัพท์สอบถามขอใบเสนอราคาได้นะคะ สวัสดีค่ะ